สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ขวดจะทำฟักทองเชื่อมกันนะคะ และจะมีวิธีเชื่อมยังไงให้สีสวยหวานมันไม่เละทานคู่กับกะทิสดเค็มๆมันๆอร่อยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีเชื่อมกันนะคะ ในการทำฟักทองเชื่อมนะคะ เราก็จะต้องเลือกฟักทองที่ค่อนข้างแก่สักหน่อยนะคะ ให้เราแบ่งครึ่งลูกแบบนี้ค่ะ เพราะว่าเวลาที่เราเชื่อมเนี่ย ถ้าเกิดว่าชิ้นเล็กเกินไปนะ มันก็จะออกมาไม่สวย ถ้าเกิดว่าชิ้นใหญ่เกินไปนะคะ ก็จะสุกไม่ทั่วถึงกันอีกค่ะ ให้เราแบ่งครึ่งแบบนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็ให้เราขูดด้านในนะคะ ขูดเยื่อเขาเนี่ยออกให้หมดเลยค่ะ พอได้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาหั่นเป็นชิ้นตามร่องของฟักทองเขาก็ได้นะคะ กะชิ้นให้เสมอๆกัน แล้วเดี๋ยวเราก็จะนำฟักทองไปล้างทำความสะอาดกันนะคะ เราก็จะล้างฟักทองเขา 2-3 น้ำเลยนะคะ แล้วที่สำคัญจะต้องขัดเปลือกด้วยนะคะ เนี่ยนะ เปลือกตรงนี้ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ชอบทานเปลือก เราจะหั่นเปลือกออกก่อนเชื่อมก็ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ซีเรียสมากเนี่ย เชื่อมไปเลยทั้งเปลือกแบบนี้ก็อร่อยดี เพียงแต่ว่าเราจะต้องขัดพวกเศษดินเศษทรายออกให้หมดด้วยค่ะ ตอนนี้เราก็ล้างทำความสะอาดฟักทองไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนี้นะคะ เราจะนำน้ำปูนใส น้ำปูนใสนะคะ อันนี้ก็จะเป็นปูนแดงที่เราแช่น้ำไว้นะคะ แล้วก็เอาเฉพาะส่วนที่มันใสๆนะ แช่ฟักทองไว้เลยค่ะ โดยเราจะแช่ไว้แบบนี้ประมาณ 1 ชั่วโมงนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็แช่ฟักทองในน้ำปูนใสมาครบ 1 ชั่วโมงแล้วนะคะนี่นะคะ การที่เราให้แช่น้ำปูนใสก็เพื่อให้เนื้อของฟักทองเขาจะหนึบหนับขึ้นนั่นเองค่ะ ทีนี้ก็ให้เราล้างทำความสะอาดด้วยน้ำสะอาดสัก 2-3 น้ำก่อนนะคะ แล้วเราก็จะมาเตรียมในส่วนของน้ำเชื่อมกันนะคะ วันนี้ฟักทองที่พี่ขวดใช้ 1 กิโลนะคะ ก็จะใช้น้ำเปล่า 1 ลิตรค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เมื่อใส่น้ำเปล่าลงไป 1 ลิตรนะ ก็จะใช้เป็นน้ำตาลมะพร้าว 350 กรัมค่ะ ใครที่ไม่มีน้ำตาลมะพร้าวก็ใช้เป็นน้ำตาลทรายขาวหรือน้ำตาลทรายแดงก็ได้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ให้เราเปิดแก๊สได้เลยนะคะ ตรงนี้เนี่ยตอนแรกนี่ใช้เป็นไฟแรงสุดก่อนได้เลยนะคะ เราจะเคี่ยวให้น้ำตาลเขาละลายก่อนนะคะ พอเราดูว่าน้ำตาลละลายหมดแล้วนะคะ ให้เราใส่เกลือป่นค่ะ เราจะใส่ลงไป ปลายช้อนนะคะ หรือว่าสักประมาณครึ่งช้อนชาค่ะ เสร็จแล้วให้เรานำฟักทองลงได้เลยนะคะ ก็ให้เราด้านเปลือกเขาลงนะคะ ถ้าใครมีใบเตยก็ให้ขยำขยำใบเตยนิดนึงนะคะ ใส่ลงไปด้วยเขาจะได้หอมๆค่ะ เสร็จแล้วให้เราบีบมะนาวนะคะ บีบลงไปเลยสัก1ลูกนะคะ ตรงนี้เนี่ยน้ำมะนาวจะช่วยกันเขาตกผลึกนั่นเองค่ะ แล้วเราก็ต้มต่อรอจนเขาเดือดขึ้นมาเลยนะคะ พอน้ำเขาเดือดขึ้นมาแบบนี้นะคะ มันก็อาจจะมีฟองลอยๆขึ้นมาแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นคราบเป็นอะไรของฟักทองเขา ก็ให้เราช้อนตักออกเลยค่ะ ตักออกจนหมดเลยนะคะ ตอนนี้เราก็ช้อนฟองออกจนหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราปรับเป็นไฟกลางค่อนไปอ่อนค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะต้มเขาไว้แบบนี้ 1 ชั่วโมงค่ะ เดี๋ยวอีก 1 ชั่วโมงกลับมาดูกันนะคะ ระหว่างรอฟักทองนะคะ เราก็มาทำน้ำกะทิราดกันค่ะ วันนี้พี่ขวดใช้เป็นน้ำกะทิขวดเลยนะคะ 100 ml ค่ะ เสร็จแล้วก็จะใส่เกลือป่น ครึ่งช้อนชานะคะ แป้งข้าวเจ้าค่ะ 1 ช้อนชาค่ะ เสร็จแล้วเปิดไฟได้เลยนะคะ โดยเราจะใช้เป็นไฟกลางนะคะ แล้วก็เคี่ยวเขาไปเรื่อยๆ จนเขามีความเหนียวนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำกะทิราดเค็มๆมันๆ ทานกับฟักทองเชื่อมหวานๆนะคะ เข้ากันอร่อยสุดๆเลยค่ะ ได้ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็จะพักเขาไว้ให้เย็นก่อนค่ะ ตอนนี้เราก็เชื่อมฟักทองมาครบ 1 ชั่วโมงแล้วนะคะ กำลังเหนียวหนึบน่าทานเลยค่ะ เพียงแค่นี้เราก็ปิดไฟเตรียมเสิร์ฟได้เลย เสร็จเรียบร้อยค่ะ ฟักทองเชื่อม เชื่อมแบบนี้สีสวย หวานมันไม่เละทานคู่กับกะทิสดเค็มๆมันๆ อร่อยมากๆ ลองทำกันค่ะ